ดรัมเบรกนะครับ ดรัมเบรกไม่ว่าหน้าหรือหลังนะครับ เวลาเราใช้ไปคือผ้าเบรกมันไม่ได้เต็มนะครับ ผ้าเบรกมันมีแค่ช่วงนี้นะครับ พอเราใช้ไปมันก็จะอมนะครับ ตรงนี้มันจะต่ำ มันก็จะอม แล้วถอดก็จะออกยาก บางทีฝักเบรกหลุดออกมา แล้วก็ เราก็เจียนะครับ เจียแค่ขอบในขอบนอกนะครับ อย่าไปกึ่งล้างนะครับ ถ้าเราไปกึ่งล้างปุ๊บ ลูกสูบมันออกมากนะ ลูกสูบมันออกมาก เบรกก็ถ่างมากครับ ลูกสูบก็รั่วง่าย แล้วก็แรงเบรกไม่มีนะครับ ก็ถ้าลักษณะเป็นดรัมเบรก ถ้าเป็นจานดิสเบรกเราเจียได้นะครับ แต่ถ้าเป็นดรัมเบรกเบรกกองเนี้ย เราก็ต้องเจียแค่ขอบนอกขอบในนะครับ อย่าไปล้างนะครับ ถ้าเราไปล้างปุ๊บมันห่างนะครับ ห่างปุ๊บ เวลาฝักเบรกมันห่างปุ๊บลูกสูบออกมากนะ ออกมาก แรงเบรกก็ไม่มี แล้วก็ ลูกสูบก็จะรั่วด้วยครับ ดรัมเบรกห้ามเจีย ห้ามเจียล้างนะครับ เจียแค่ขอบนอกขอบใน เวลาเราใหม่ๆมันก็เรียบใช่ไหม พอใช้ไปมันก็อมเป็นตัว ซี เวลาตั้งเบรกไปก็หลวม ตรวจสภาพก็ไม่ผ่าน แล้วก็เจียขอบนอกในก็มันก็จะใหม่เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะใหม่เหมือนเดิม แต่ตามอู่ตามอะไรเนี้ยส่วนมากเขาล้าง ล้างหมดเลยนะครับ ล้างหมดระยะฝักเบรกมันก็ออกมากทั้งสองฝั่ง ออกมาก น้ำมันลูกสูบก็ออกมาก โอกาสลูกสูบรั่วก็สูงนะครับ เนี่ยคนไม่เข้าใจ บางทีทำเห็นเราทำก็เพื่อนที่ ศูนย์ที่อู่ก็ยังว่าเราทำทำเพื่ออะไร เขาเอาไปล้างกันทั้งนั้นเนี่ย ปัญหาโลกแตกก็ไม่มีใครเชื่อเนี่ย ก็เหมือนทุกวันเนี่ยนะครับเอาจระบีไปใส่นั่นใส่นี้พังหมด ทางอเมริกาทาง ยุโรปเบรกเขาไม่ได้ใช้จระบีนะครับ เขาใช้เนยใช้ครีมใส่นะครับ เฟืองกระจก เฟืองเบาะนั่งไฟฟ้า มอเตอร์เขาก็ใช้เนยใช้ครีมหมดนะครับ เขาไม่ใช้จระบีนะครับ พัดลมพัดลมบ้าน ติดนะครับ หลายปีติดเพราะจระบีนะครับ เอาจระบีไปทาจากโรงงานนะครับ พอใช้ไปพัดลมก็ไม่หมุนนะครับ ก็ถอดเช็ด สักพักจระบีก็ออกมาใหม่ครับ ติดไหมเนี่ยครับ ปัญหาโลกแตกครับ ไม่มีใครเชื่อนะครับ เราสามารถเจียนอกในก็เรียบเหมือนใหม่นะครับ อย่าไปล้างนะครับ ล้างแล้วก็ห่างเลยครับ ห่างคราวนี้ก็ลำบากครับ เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ เบรกลื่น เบรกรั่วนะครับ เนี่ยสารพัดปัญหาโลกแตกนะครับ ไม่มีใครเชื่อนะครับ